ไอ้เขียวหางดอก แมลงนี้ไอ้เขียวหางดอก แกงใส่ปลาดุก ไก่หมูไก่ไก่ละ กินปลาบ้าง อืม มาจีพริกกับ อืม เอาผักชุบแล้วก็ป่าเข้าใส่ เออ กดกดไปก่อน ฝั่งกวนมันเตี้ย เดี๋ยวมันจะขาวจะได้หาแนวแก้ขาวให้หมด รอสักครู่ โอ้ยแกะผักกาด เออ ผักกาดเสร็จปลาดุก โอ้ เออ ตะรวนตะรวน นี่ อืม ได้มาได้ เรียบร้อย